สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งทีมงานแคมป์ผัก เป็น เก็บกะหล่ำนะครับ ดอกกะหล่ำนะครับ เดี๋ยวจะพา ทีมงานนะครับ ปลากะหล่ำเพิ่นนะครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับว่าทีมงานมันเก็บกะหล่ำเป็นยังไงครับครับ โอ้เก็บสดๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้กะหล่ำพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว <laughs> เห็นยังกันเนาะครับเนี่ย โอ้นะครับกะหล่ำ ไอ้ปลาเลื่อนเมื่อยมั้ครับเนี่ย โอ้ยหกหัวนะครับเนาะ หกหัวเต็มกระซิมเลย ไอ้ลูกลูกไปจักลูกครับเนี่ย มาเบิ่งเอานะครับ พี่น้องที่กำลังเดินทางมานะครับ แคมป์ผัก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ ที่กำลังเดินทางมานะครับ ไทยแลนด์เฮา เก็บกะหล่ำเก็บกะหล่ำ ล่างละหกลูกหกลูกครับ ครับ อันนี้ก็ทีมงาน แคมป์ผักนะครับนำทีมโดย ป๋าเลิน <laughs> แบ็กกี้ไป เฝ้าหน้าอยู่คุณอยู่คอคุณ นะครับเออ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งประมาณจักโลครับเนี่ย สองโลเลยปะ ลูกหนึ่งลูกหนึ่งเนี่ย
ลูกละสามลูก
สามสามคูณหกเป็นสิบแปดโอ้ แปดโลนะครับ เออขออนุญาตไป
ก็ยี่สิบโลละกล่องหนึ
กล่องละยี่สิบโลนะครับเนาะ
เออตกประมาณยี่สิ้บโลกล่องนึง
โอ
โลบาปจ้ะ
มีบ่ครับกรณีตกเกรดตกใส่มีบ่ครับ
ตกเกียตกไส้
เออเพิ่นบ่เอาจังซี่
ขาย ขายเกือบทุกไส้
อ๋อใส่น้อยก็
ไส้ ไส้หน่อยไส้กล่องหน่อยขายห้าง
อ๋อ
เนี่ยไส้ใหญ่ขายกล่องใหญ่
ใส่ใหญ่ก็ขายกล่องใหญ่ใส่น้อยก็ขายกล่องน้อย
แม่น แต่ออเดอร์เขาสิสั่งมา
กล่องใหญ่กล่องน้อยเลย กล่องใหญ่ไม่ได้ตัดนานแล้วนี่ก็ต้องมามือนี่ดิ
นี่ใส่ซี่
นี่แหละครับพี่น้อง ไปที่กำลังเดินทางมานะครับ แคมป์พัก
เมื่อวานนี่หกสิบบล็อกกะลิมเมื่อวานนี่ตัดื
อ ม
ตัดบล็อก นะครับกำลังขายของต้อง
มังกำลังขายดี อาคารนี้จะเป็น ต้นสลิมนะครับ ป่าสลิม
เอาสุดว่า เดี๋ยวนี้ก็ได้พอดีๆใส่มาก็ได้ก็ต้องใหญ่แล้วก็ได้ ใส่ประคบกล่อง เอ้ยมาเบิ่งพี่น้อง
เออ มาเบิ่งมาเบิ่งเอาพี่น้อง
พี่น้องที่ใส่เงิน
ไอ้ดอกป้าเลื่อนแล้วอยู่โดน
เข้ามาเข้ามา
แล้วอยู่โดนประสบการณ์หลาย
จักหน่อยเลยจักหน่อยก็จะได้เมื่อแล้ว
เออสักหน่อยก็จะได้กลับแล้วแล้ววะ
ใครอยากมาก็เฝ้ามาเด้อ เฝ้ามาหาเอา หลายกระดาษเงินนะ
ไอ้สิสู้ได้บ่เงินน่ะหลายโพด
เงินหลายด้วย
ticThailand นะครับ อยู่จักคนครับนี่แคมป์นี่อยู่จักคนครับ
เก้าคน
เก้าคนนะครับเนาะ
งานใครเอาเราหลายๆนะไปก็น้ำมันเล่าหลาย
<laughs>
เจริญน่ะเจริญน่ะ
เออเบิ่งแน่ลูกเมีย้น่ะ
โอ
เห็นแต่เวลากินเหล้ากินยา
เออ
เวลาเฮ็ดงานเบิ่งแน่
อะไรงานก็มีนะครับ <laughs> สิเบิ่งเวลากินเหล้าหลายว่าสิ
เบิ่งในเวลาทำงานน่ะ เบิ่งในเวลากินเหล้าไหน โอ้เป็นปวดเสียแล้ว
รถมาลากกันเลยนะครับตอนนี้ แคมป์ผักกะหล่ำนะครับ
ไปเอาได้จาก
ไปได้แต่โม่คนนั้นค่อยหาเรื่อง
ก็ เอาสีดาผมแล้ว <laughs> โอ้นายจ้างมาคุ้มเลยนะครับเนี่ย
ตั้งหน้าเขาเนี่ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้คุ้มหรอกครับเพิ่นมานั่งให้กำลังใจลูกน้องครับ
นั่งก็กำลังให้กำลังใจ
ให้กำลังใจลูกน้อง
ยามน้องเขาสบาย
เอ่อ อันลูกน้องเมื่อยยังสิก็เพิ่นก็เอาน้ำมายังมาให้นะครับให้กำลังใจ แพ็คแพ็คแพ็คเอารถลากไปนะครับ
บ่ทันหมูซ้ำ เอ้ยใส่เหรียญไปสัก
เรทหนึ่งจักโลครับเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดร้อยโลครับ
โอ้หกเจ็ดร้อยโลครับเรทหนึ่ง เจ็ดร้อยโล แรงงานไทยในอิสราเอล
ใหญ่ๆเพิ่นตัวมันจะได้เฮา
มีหลายพันธุ์บ่ครับเนี่ยตัวนั้นก็เป็นสีหนึ่งบ่
นั่นสีแดง
อ๋อ
สีม่วงกะละม่วงบ้านเฮาน่ะมันขายทางไหน บ่แซ่บดอกแข็ง
ไอ้ตัวตัวสีม่วงบ่ครับ
เนี่ยกินที่ละตัว ไปตำแซ่บอยู่
กะหล่ำม่วงกะหล่ำขาว มิดเมีย เจ แอล ซี แอล คนละดวงละดวงเลยเนาะปฏิญาณเนาะ
ของไปของมันเลยประจำตัวเลยซื้อไปซื้อมันเลย
ว่า
แต่บางนี่เสียนี่ ของหันในกระเป๋ากูบ่เก็บได้ เห็นแต่มื้อเช้า
คนต้องมี
ย่าง
ทุกคนต้องมี อาวุธอยู่ในแอวนะครับเป็นตาย้านขนาดนี้
ขาดไปเลย
เออ อ๋อปากก
เลี้ยงมาได้
อเลทหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อยกิโลนะครับ มาเบิ่งเอาพี่น้องไผกำลังที่กำลังเดินทางมาครับตอนนี้ กำลังฮอดกลุ่มที่เก้านะครับ อบรมกลุ่มที่เก้านะครับ
เอาเบิ่งเอา
ที่แปดที่เก้ากำลังบินนะครับช่วงนี้
เบิ่งเอาอยากเอาหม้องใดเอากะหล่ำหรือเอาบักกะแหล่
รุ่นที่สิบหกนะครับกลุ่มที่เก้ากำลังอบรม
บ่เมื่อยดอกบ่ฮ้อนดอก
อ๋อ
บ่ได้เด้
ครับผมโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
โทษโทษโทษ
ที่ไหนของฝากครับ
ไป รับหน้าออก ชัดๆเด้อเมียจะได้จำได้
เออ <laughs> อ่า
เป็นเดี๋ยวเมียจะโง่
อ่า อ่าเม้นน้ำมาดิ
เห็นหน้าก็มีอันกิ๊ก กิ๊กมาคอมเมนต์ปั๊บเมียหัวที่แล้วเนี่ย
ลำใหญ่กับลำใหญ่นะครับ ประมาณจักไรครับเนี่ย
ได้ก็ไปตัวนี้บ่ได้ว่าที่เดี๋ยวนี้
ที่เขาปลูกเนี่ย
อาบบ้านอาบน้ำนอนมาเดี๋ยวนี้
ถึงอยู่หาอะไร
เดี๋ยวคนนึงนะ
ประมาณนั้น
สี่หาไรเนาะครับเนาะประมาณนี้ โอ้ยครับ รถแทรกเตอร์สามคันนะครับ เตรียมตัวลาก เดี๋ยวครับลูกแต่ละลูกโอ้ยใหญ่แห้งพี่น้อง ใหญ่มากใหญ่มาก เสร็จแล้วมันก็สิแพ็คครับ ถุงแพ็คแพ็คซีล ซีลแล้วก็ส่ง โรงงานบ่ครับหรือจั่งใด
ส่งเข้า
เอ่อ ถุง ซีลห่อไว้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับวันนี้
เห็นกล้องมาบ่ได้ได้แฮงมาหลายได้ได้แฮง
เออ ปวดแขน เบิ่งเอาพี่น้องมึงเอานะครับ แคมป์ผัก หลายสวนนะครับนี่ที่นี่แค่สวนเดียวนะครับเนี่ย ครับเอาปลาเลื่อนมันตัวนี้แลเนาะครับเนาะ
นี่เลยเขาไปส่วนมากเขาไปเก็บสลัด
นี่แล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  โอ้
ผักสลัด
สลัดอ๋อ
นี่ไปนั่นแล้วก็นั่นก็ไปไว้วางไว้อยู่แคมป์นั่นแหละ
ยกถือเนี่ย ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณป้าเลินด้วยนะครับ
ก็ไอ้นั่น
ตัวนี้ต้นแลครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ แปดชั้นแปดชั้นกันแพ็คป่ะครับตอนนี้ นับนับ นับเป็นแปดชั้นป่ะครับ อ๋อ
เรารถไถมายกพวกขึ้นใส่แล้วก็ลากไปครับ
ยี่สิบเก้า
ครับ กระส่งโรงงานครับตอนนี้ แปดชั้นมันก็แพ็ค
ครับทีเลยนี่ กันหัวใหญ่กับทิมเลย หัวใหญ่เกินกับขว้างครับ หัวงามๆก็เก็บไว้ให้ เขากิน กินเนี่ยสู้เนี่ย ไก่กระลำเป็นเพลงช่วงนี้ เออ
นี่ช่วงช่วงท้ายคลิปกี่ร้อยถามหมื่นกว่าหน้าครับตอนนี้ว่าเงินเดือนมันหลายมันแน่ครับตอนนี้ อยู่นำกันจักคนครับนี่
ฮะ
เก้าคนบ่ครับ
เก้าคน
เก้าคนในเงินเดือนประมาณเท่าไหร่เนาะครับ
เดือนเก้าหกพันกว่ากับเจ็ดพัน
พันก็มีเจ็ดพันก็มีแปดพันก็มีเนาะครับเนาะ
แปดพันก็มี
แปดพันก็มีเออ
แล้วใหญ่เป็นหมื่นตัว รับรถอยู่นี่
เอาเสื้อ
ไอ้โจ้เกียร์เบ้ผม
เสื้อสีม่วงบ่ครับ
อ่า
โอ้ตอนนี้เพิ่นได้เป็นหมื่นครับ เป็นหมื่นครับเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนเนาะครับเนาะ
เออเสีย
แสนผักกินก็มีตอนนี้ โอ้
รักก็มีกิน
ผักก็มีกินนะครับ บ่ค่อยได้ซื้อผักครับ หกพันก็มีเจ็ดพันก็มีแปดพันก็มีนะครับผม หมื่นก็มีนะครับ โอทีก็มีครับพี่น้องมาเด้อนะครับใครกำลังกำลังเดินทางมานะครับ ไปตกแคมป์ผัก ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับผม